เก็บผักค่ะทุกคน นี่คือ spinach English spinach แม่ภาปลูกไว้ 3 ปีแล้ว หน้าหนาวมา
ก็ไม่ตายค่ะ หน้าหนาวอยู่เขียวแบบนี้ตลอดทั้งปีค่ะ ปลูกง่ายอยู่ทนค่ะ
มีอยู่แค่สามต้นเขาก็แตกกอ อันนี้คือเขาแตกมาจากต้นใหญ่ เขาก็มาก่อรากของเขาเอง ทีแรกแม่ภามีแค่สองต้น เขามียอดของเขามา เขาก็ล้มลงมานี่ เขาก็มาแตกหน่อของเขาอีก เก็บกินได้ทั้งปีค่ะ เก็บทีนึงก็ได้ผัดกระทะหนึ่งละค่ะ สวยใบอ่อน งามค่ะ แม่ภาสิเก็บไปไว้ผัดใส่หมูจ้ะ ไว้ผัดใส่หมูค่ะ เก็บเอาแต่ใบมัน สวยๆ เลย แฮ่งเก็บแฮ่งแตกงามจ้ะ เหลือไว้แต่ยอด งามหลาย งามค่ะ ผักสวนเฮาเอง <laughs> ผักสวนแม่ภานี่ต้องทนทาน ทนแดดทนฝน บ่ใส่ปุ๋ย ให้น้ำนิดๆ หน่อยๆ บ่ได้ให้ประจำจ้ะ นานๆ ให้น้ำที ปีนี้ฝนตกดีเขาก็จะอาศัยน้ำฝน เหลือยอดไว้นิดๆ หน่อยๆ เขาก็จะแตกออกมา ให้ได้กิน เขาก็แตกไปไกลๆ เขาก็ล้มลงไป เขาก็ตัดออกยอดใหม่เป็นกอใหม่ ได้แล้วค่ะ เต็มเลย เต็มตะกร้าเลยพี่น้อง ผัดได้เป็นหม้อจ้ะ ผักอันนี้เขาจะอร่อยค่ะ ผัดเขาจะไม่แข็ง เวลาเราผัดหมู ผัดสุกแล้วเราใส่ลงไปแป๊บเดียวค่ะ ผักบ่หยาบ ผักกินง่าย แซ่บ อันนั้นคือราสเบอร์รี่ของแม่ภาค่ะ ปีนี้กำลังออกดอก ออกดอก ไม่รู้จะออกดอก ไม่รู้จะติดลูกหรือเปล่านะ รู้สึกว่าเขาจะขึ้นเร็วมาก แต่กอใหญ่โพด แม่ภาสิได้ตัดออก มันบัง อุ้ย ตัวยังดำๆ อยู่หั่น แม็กซี่ มาหน่อย เข้ามานำ เปิดถุงข้าวใหม่ เช็คข้าวว่าเป็นข้าวจริงไหม ซื้อข้าวมาจากร้านจีนค่ะ เขาบอกว่าเป็นข้าวจากไทยแลนด์ ข้าวหอมมะลิจากไทยแลนด์ แต่เม็ดเล็กมากค่ะ แม่ภาก็เลยไม่มั่นใจ เอามาเช็คก่อนว่าเป็นข้าวจริงหรือเปล่า ในการเอามาคั่วค่ะ ดูซิว่าข้าวจะไหม้หรือข้าวจะค่อยๆเหลือง นี่ก็ดูแล้วค่อยๆเหลืองค่ะ แปลว่าเป็นข้าวจริงค่ะ <laughs> ตรวจสอบเห็นมาจ้ะ เห็นมาเขาว่าข้าวปลอม แต่คันเอามาคั่วมันสิไหม้ แปลว่าเขาเริ่มเหลือง แปลว่าเขาเริ่มเหลือง แปลว่าเขาเป็นข้าวจริงค่ะ มีกลิ่นอยู่หน่อยนึง โอเค ผ่าน วันนี้แม่ภาได้ต้มยำไก่ค่ะ จะเอาไปวัด ต้มยำไก่รสแซ่บ เครื่องปรุงสำเร็จค่ะ สูตรแม่ภา <laughs> สูตรเฉพาะตัว เครื่องปรุงสำเร็จ <laughs> แซ่บหลายจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ วันนี้เราจะขนเสื้อผ้าไปบริจาคค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถุง มีข้างในอีกไหม เจ็ดถุง เราจะเอาไปบริจาคที่ร้านวินนี่ เป็นร้านเสื้อผ้ามือสอง ของลูกสาวค่ะ ของแม่ยังไม่ไป เราใส่กล่องไว้สองสามกล่อง ไม่รู้เขาไปไว้ตรงไหน เดี๋ยวค่อยไปรอบหลัง เยอะมาก เอาเสื้อผ้าไปบริจาคกันจ้า แม่ภาก็จะเก็บรองเท้าไปด้วยค่ะ รองเท้าเก่า ทั้งรองเท้าซื้อมาไม่ใช้ ทั้งที่ซื้อมาจากวินนี่ ไม่ได้ใช้ก็จะเก็บไป คอยดูว่าพอเก็บไปมันก็จะได้ใช้ อันนี้ชอบ แค่ชอบ ซื้อมาแล้วก็ไม่เคยใส่ไปไหนเลย <laughs> ใส่เดินในบ้าน โอ้ย คือความชอบค่ะ รองเท้า Chinese New Year
ยังไม่ใส่เลยนะ
ยังไม่ใส่ใส่เดินอยู่ในบ้าน
จะเอาไปเหรอ
ไม่รู้สิ มันไม่ได้ใส่ก็อยากเอาไปให้ เขาขายให้คนอื่นไปใส่ มันโอเคอยู่นะ กิ่งว่าไหม
หนูจะทิ้งอันนี้ด้วย สองอันเนี่ย
ไนกี้ ซื้อมาไม่ถูกเลยนะเธอทำไมต้องทิ้ง
เอามันใส่แล้ว
โอ้ใส่แล้วก็จะทิ้ง
อันนั้นยังไม่ใส่เลยซักแล้วมันไม่ดำเหมือนเดิม
ซักแล้วเอาไอ้ paper towel แปะมันก็จะหาย
ไม่หายแล้วอันเนี้ยเนี่ยหนูใส่จนแบบมันขึกแล้วเนี่ย
เอาไปเอาไปไปเอาไปดีกว่า ไว้แล้วไม่ใส่
หนูไม่ใส่อยู่ดี เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยของแม่ไอ้ตัวนี้ของแม่เนี่ย
อันนั้นมันก็ใส่ไปทำงานอยู่เอออันนั้นเอาสีเทามา ไหนสีเทา
อันไหนไม่ใส่ก็ยกทิ้ง
ใส่แล้วมันโชคไม่ดีเนี่ยใส่ไปทำงานเจอแต่ลูกค้ายาก
เฮ้ย
ๆเนี่ย คู่ อันนี้ก็หน้าร้อนมาแล้วจะได้ใส่อยู่ อันนี้ก็ อันนี้ใส่ดีแต่
ยูนิคอร์นนี่แม่จะใส่มันอะ
อันนี้ก็เอาไป โลกรองเท้าค่ะทุกคน อันนี้ก็เอาไป
เออ
เอาไปร้านมือสองเขาก็ขายได้อยู่ อันนี้ก็เอาไป
น้ำมือสองก็ต้องซัก
ก็ไม่ซักหรอกก็เห็นก็ไปนี่ไงรองเท้ากิ่ง
นะ
นี่ไง ไนกี้คู่นี้
อ๋อหนูก็ว่าออกมาจากห้อง
คู่นี้ก็
เดี๋ยวค่อยใส่ตอนไปเที่ยว
ซื้อแพงนะเนี่ย ซื้อตั้งแต่ปีแรกที่มา
ไม่ใส่
ก็เอาไป ใส่ไม่ได้แล้วเริ่มแน่น
ดูอันนี้ก่อน
อันนั้นจะใส่อยู่หน้าร้อนมาแล้ว คู่นี้ก็ซื้อแล้วก็ไม่ใส่
จะใส่ไหม ไม่ได้ไปนานแล้วต้องมานั่งเลย ลักกี้มันนั่งรอกินแล้วเนี่ย
คู่นี้ซื้อมาแล้วก็ไม่ใส่ คู่นี้ก็ เอาไป สวยแต่ใส่ไม่คือ ใส่เจ็บเท้า คู่นี้ซื้อมาจากไทย ข้างนอกอีกเพียบ พอ สองถุงค่ะ ได้สองถุง รองเท้า กิ่งเอ้ย มาหิ้วไปลูก สองถุงค่ะ มือสอง ไปไว้ให้เขาขายต่อ เต็มท้ายรถ เต็มท้ายรถเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าถุง อันนี้มีแต่ของลูกสาวกับรองเท้า รองเท้านี่ทั้งของแม่ของลูก ไปบริจาคกันค่ะวันนี้ ไปวัดทำบุญมาแล้ว บริจาคเสื้อผ้า ไปแล้วค่ะ ของไปบริจาคกันค่ะ ซื้อมาใส่ แล้วก็เอาไปบริจาค ให้คน Closing shoes handbag. ไป ของคนมาบริจาคเต็มเลย เยอะมาก บ่าย 3 มาแล้วจ้ะ สิหิวข้าวอีกแล้ว <laughs> ลูกสาวเขาไปสั่งบอกเขาฟ้าวๆ เขาถามว่าเอาหยังบ่ บ่ บ่เอา ว่าซั่น ฟ้าว เอาแต่ของเจ้าแล้วก็มา ฟ้าวไป ฟ้าวเมือจ้ะ